นี่นะลูกค้าประจำเยอะนะ จอดกับร้านนี้นี่นะครับ
อันนี้มันสุกดีใกล้แล้ว
ครับ ใกล้แล้วนะ
เป็นเป็นบางวันอย่างวันนี้มีมาสามไซส์เลย
อ๋อสามไซส์เลยนะ
สามหกสามแปดสี่ร้อย
ครับ แต่ละวันนี้ก็ใช้เป็ดประมาณกี่ตัว
เป็นบางนัดนะคะ
ฝั่งนัดใช่ไหม
ประมาณประมาณประมาณห้าสิบตัว
ห้าสิบตัวนะโอ้โหถือว่าค่อนข้างขายดีนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ ที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะอยู่ที่ร้าน สิงห์ชัยเป็ดพะโล้นะฮะ ราคานะ ครึ่งตัวร้อยแปดสิบนะตัวละสามร้อยหกสิบ เป็นเป็ดต้มพะโล้นะครับ มีเครื่องใน ขายยังไงนะเครื่องในนะ อ๋อไส้ขีดละสามห้านะครับรวมสามร้อยยี่สิบ พอยี่สิบห้าสามสิบนะ นี่เป็ดครับด้านในนะ
ซื้อสูตรเป็ดได้ห้าสิบบาท
นี่ตูดเป็ดก็มีนะ ที่ร้านนี้นะครับ
อ่าเป็นร้านสิงห์ชัยเป็ดพะโล้นะครับ
ครับ
จะขายอยู่ที่ประจำมีร้านประจำอยู่ที่เจริญกรุง
ครับผม
แปดสิบห้า
เจริญกรุงแปดสิบห้านะฮะ
ครับผมเข้าไปในซอยเจริญกรุงไม่เกินประมาณสักสิบกว่าเมตรขวามือ
ครับ
นั่นเป็นร้านประจำจะขายทุกวัน
ขายทุกวัน
ส่วนที่ไร่ขิงจะมีขายอังคารศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ ถ้าอังคารก็อยู่ตรงฝั่งฝั่งวัดไร่ขิง
ครับครับ
แล้ววันศุกร์ก็ฝั่งวัดไร่ขิงเหมือนกันส่วนวันอาทิตย์ก็จะเป็นช่วงเช้าที่ฝั่งนี้
ครับ วัดไร่ขิงคือเป็นตลาดตอนตอนเย็นเหรอฮะ
ครับตลาดเย็นครับ แล้วก็วันเสาร์ก็จะเป็นวัดเทียนดัดใกล้ๆนี้
อ๋อ วัดเทียนดัด
วัดเทียนดัดครับ
เป็นตอนเช้าเหมือนกัน
เป็นเป็นช่วงบ่าย ช่วงเช้าจะมีแค่ไร่ขิงอย่างเดียวช่วงเช้า
ช่วงบ่าย อ๋อครับครับ
ที่อื่นเป็นช่วงบ่ายหมดเลยครับผมก็
ครับ แล้วนี่มาเปิดกี่โมงกี่โมงฮะ
ก็ออกจากก็เริ่มตั้งแต่ตีสามอะครับตีสามมาต้มเพราะต้นต้องต้มสดที่นี่ตลอด
ตีสาม ต้มสดที่นี่เลยนี่ฮะเป็นอันนี้นะครับหม้อใหญ่เลยนะครับผม
ครับผม พักหนึ่งประมาณสักก่อนแปดโมงหน่อยหนึ่งเดี๋ยว
ครับก็ใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณชั่วโมงครับผม
ชั่วโมงนึงเนื้อก็จะนุ่มอะไรพอดีเลย
ครับผม นุ่มนุ่มแน่นอนครับเข้าเนื้อครับ
ครับครับ ครับ อันนี้มาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะ
ก็ช่วงเช้าอ่าหกโมงมาซื้อได้เลยครับหกโมงถึงประมาณสักเก้าโมงสิบโมง
หกโมงมาหกโมงมาซื้อเลย อ๋อโอเคได้ได้
ครับผมก็หกโมงงั้นหม้อแรกก็สุกพอดีแล้วหม้อสองจะขึ้นก่อนแปดโมงหน่อยหนึ่งครับ
ครับผมโอเค โอเคครับผม นี่นะ แนะนำของอร่อยนะ คอนะครับอันนี้ มันเป็นเนื้อนะ แยกได้เลยนะ เครื่องในนี่ขายไม่ขีดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ครับไส้ขายไม่ขีดเหมือนกัน รู้สึกไส้จะขีดละสามห้านะ
แยกน้ำ
เป็นข้าวข้าวกล่องเลยว่าเป็นอะไรครับเป็นกล่องเลยครับเนี่ย
อันนั้นใส่กล่องกล่องครึ่งตัวใหญ่
เอย อ๋อเครื่องตัวใหญ่นะครับเอ่ออันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เป็นจะเป็นกล่องละสองร้อยค่ะ
กล่องสองร้อยนะฮะอืมนี่ครับ กล่องสองร้อยนะฮะ
นั้นเจ็ดสิบ เก้าสิบห้ากับเจ็ดสิบร้อยหกห้า ใช่ซื้อร้อยหกห้า แปดร้อยสามห้า
ร้อนๆเลยนะนี่ครับมองไม่เห็นเลยนะ ละอุเลยนะครับ ด้านในนะ
ไม่เห็นเลยละโอ้แป๊บนึงอ่ะแป๊บนึง
ครับมองไม่เห็นนะละอุแล้วครับ
รอควันออกก่อนก็ให้
ครับ เครื่องในนี้ก็จะมีพวกเครื่องเทศใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พวกตุ๋นยาจีนนะเนาะฮะ
ใช่
ดับกลิ่นสาบอะไรเงี้ย
อันนี้ของเราเราจะปั้นเป็นลูกไว้ให้เขา
ครับ โอ้เป็นก้อนเลยเป็นลูกเลยนะฮะ
ใช่ใช่ เพราะว่าเราต้มชิ้นส่วนด้วยไงถ้าเกิดถ้าเกิดแบบอย่างบางทีเขาเขาจะใส่พวกเขาไม่ได้ห่ออย่างเงี้ยเขาจะใส่ไปในหม้อเลยอันนั้นอันนั้นเขาต้มแบบเป็ดตัวอย่างเดียวมันจะต้มได้แต่ของเราต้มชิ้นส่วนด้วยไง
สุด ครับ อ่าครับ อ๋อ ครับครับ ต้มชิ้นส่วนด้วยอืม
ใช่เราก็เลยต้องห่อใส่ลูกไว้
ครับครับ นี่นะครับ
อันนี้มันสุกดีใกล้แล้ว
ครับ ใกล้แล้วนะฮะ
ประมาณสิบห้านาที ไม่เกิน
ไม่เกินสิบห้านาทีใช้ได้เลยนะ
ใช่
อืมครับตักน้ำมาราดเลยนะ แต่ละวันนี้ก็ใช้เป็ดประมาณกี่ตัว
เป็นบางนัดนะคะแต่ประมาณประมาณประมาณห้าสิบตัวประมาณนี้ค่ะ
บางนัดใช่ไหม ห้าสิบตัวนะโอ้โหถือว่าค่อนข้างขายดีนะ
แต่ที่เจริญกรุงอันนั้นทุกวันอันนั้นอันนั้นก็ประมาณสามสิบสี่สิบประมาณเนี้ย
ครับ อ๋อครับผม
ขายทุกวันไงมันก็จะน้อยลงไปหน่อย
ครับ ครับ
โลนึงพอดี
นี่นะครับ
รอแป๊บนึง
ครับผม ปิดก่อนนะฮะ สักพักนะครับ อืมลูกค้าประจำเยอะนะ จอดกับร้านนี้ สิงห์ชัยเป็ดพะโล้นะ จำหน่ายนะครับ ชวนชิมนะ ขายมาแล้วสามสิบปีนะครับ ครับผม
ก็เป็นสองร้อยเก้าสิบ แป๊บนึงเดี๋ยว จะมีทั้งแบบใส่กล่องกับไม่ใส่กล่อง
อ๋อครับผม
ที่ไหนดีคะ
เอาใส่กล่องนี้ก็กลับบ้านได้เลยนะ
อันนี้จะใส่ถุงนะคะถ้าใส่กล่องจะเป็นตัวใหญ่
เก็บเก็บไว้ได้ฮะ เป็ดมีสองสองไซส์หรือว่าไซส์ไซส์เดียวครับ
ถ้าเกิดเป็นเป็นบางวันอย่างวันนี้มีมาสามไซส์เลย
อ๋อสามไซส์เลยนะ
สามสามหกสามแปดสี่ร้อย
ครับ โอเคครับ
ร้อยแปดซีกหนึ่งร้อยเก้าซีกหนึ่ง ตำตำหนิ อกยางอันนี้ อันนี้ร้อยแปด นี่ร้อยแปด
ร้อยแปดสิบนะ
จะใหญ่กว่า
ไซส์ใหญ่นะ
อันนั้นคือใหญ่สุดเลยสองร้อย
ครับ ที่ที่กล่องนี้ใหญ่นะ
ใช่อันนั้นจะเป็นครึ่งตัวใหญ่จะใส่กล่องไว้
ครับ
ไอ้ร้อยแปดใช่
มีน้ำจิ้มด้วยนะฮะ น้ำจิ้มทางร้านนะครับนี่ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบ ไส้ขีดละสามห้าอันนี้ขีดละยี่สิบห้า
เครื่องในเครื่องในขีดยี่สิบห้านะ
นี้แบบวันธรรมดาถ้าเทศกาลจะขายเยอะเลย
ครับ ถ้าเป็นพวกตรุษจีนอะไรเงี้ยนะฮะ
จีนศาสตร์จีน
ครับตรุษจีนศาสตร์จีนเนาะ เป็ดนี้จะขายดีเป็ดไก่นะครับ
แต่ถ้าตรุษจีนถ้าเทศกาลจะต้มไม่เปื่อยขนาดนี้
ครับครับ
เพราะว่าไปไหว้
ขายตรงนี้เหมือนกันเหรอครับ
แป๊บนึงคอยมีนี่ด้วย ตรงนี้มาเป็นบางปีเพราะว่าไม่มีคนไงเพราะว่าปกติขายอยู่หน้าวัดเทียนดัดเลย
ครับครับอ๋อถ้าใครจะซื้อช่วงเทศกาลก็ไปในเอ่อหน้าวัดเทียนดัดเลย
ใช่หน้าวัดเทียนดัดแล้วก็สาขาเจริญกรุงเลย
ครับครับครับ อืมครับ
ถ้าหากคนในกรุงเทพ จะชิมก็เจริญกรุงแปดสิบห้า
เจริญกรุงแปดสิบห้านะฮะ
ครับผมอันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นสาขาที่เปิดทุกวัน
ครับครับครับ
เป็นของเป็นของพี่สาวกับพี่ชายแต่ถ้าหากถ้าหากโซนโซนสามพรานก็
อืม ครับ
ก็จะมีของวัดไร่ขิงกับวัดเทียนดัดอย่างที่บอกไปก็อังคารวัดไร่ขิง
ครับครับ ครับ
ศุกร์วัดไร่ขิง
ครับ
เสาร์วัดเทียนดัดแล้วก็วันวัดไร่ขิงตลาดเช้าตลาดใหญ่ที่นี่ครับ
อ่าโอเคขอบคุณอ่าครับผมขอบคุณครับครับครับผม
ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับครับ
คนจะลุมช่วงประมาณหกโมงหกโมงเช้าแล้วก็อีกทีหนึ่งจะแปดโมงแปดโมงก
ครับ แปดโมงกว่า
ก็บางทีก็เก้าโมงครึ่งถ้าหมดก่อนก็ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งเก้าโมงประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
อยู่ที่เราเอามาเยอะหรือมาน้อย
ครับ
ถ้ามาเยอะก็ก็ประมาณเก้าโมงครึ่ง
อ่า
โมง
ก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ ตลาดวัดไร่ขิงตลาดเช้านะ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ